ยินดีต้อนรับสู่ RoongThiangkuen Channel ค่ะ นับต่อจากนี้จะเป็นเนื้อหาในบทความเรื่องทุกคนควรค่าสิ่งดีๆของ writer ชื่น ภายใต้นามปากกาปุณศศิพัฒน์นะคะ เชื่อว่าเมื่อหลายคนฟังจบคงจะได้อะไรดีๆเติมพลังใจเพิ่มพลังชีวิตของทุกคนไม่มากก็น้อยแน่ค่ะฝากกันด้วยนะคะ บทความเรื่องทุกคนควรค่าสิ่งดีๆ ผู้เขียนปุณศศิพัฒน์ อ่านโดยทิติกมลหมดห่วง ชีวิตเหมือนกับการเดินทางผจญภัยบนโลกกว้างต้องเจอกับเหตุการณ์ดีร้ายมากมายเข้ามาวัดใจทดสอบสติปัญญาและความสามารถเราเป็นระยะระยะหลายครั้งชนะหลายครั้งแพ้ ถ้าแพ้ก็ต้องเรียนรู้ซ้ำจนกว่าจะผ่านไปให้ได้ เราควรเตรียมสติปัญญาและความไม่ประมาทไว้ให้เยอะพอรับมือกับทุกอย่าง สองสิ่งนี้เปรียบเสมือนกับอาวุธที่สามารถช่วยบรรเทาอะไรแย่ๆได้ดีจากหนักหนาก็เบาสบายขึ้นจากมืดมัวก็สว่างสดใส บ่อยครั้งปัญหาต่างๆทำให้เราอ่อนแอแต่ความอ่อนแอแก้ได้ ความพ่ายแพ้ก็เช่นกัน ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนจะใช้เวลานานเท่าไหร่ หรือล้มเลิกที่จะเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์เลยไหม จริงอยู่ว่าเรายากจะเลี่ยงอะไรไม่พึงปรารถนาไปตลอด และใช่ว่าจะไม่มีบางจังหวะ สักวิธีให้ผ่อนคลาย แค่ต้องพยายามทำความเข้าใจเรียนรู้ปรับตัวและพัฒนาความสามารถอย่างชาญฉลาด มันไม่ง่ายแต่ก็มีแค่ทางเดียวที่จะทำให้ชีวิตสามารถก้าวต่อไปจนถึงเส้นชัย เวลา 26 ปีเปิดสายตาคนคนหนึ่งให้เกิดมุมมองนานาประการผ่านประสบการณ์ส่วนตัว ใครอาจเห็นด้วยหรือไม่ก็ตามแต่วิจารณญาณเฉพาะตน เนื้อหาต่อไปนี้แค่อยากแบ่งปันสิ่งที่ได้จากชีวิตหนึ่งแลกเปลี่ยนและถือว่าเสนอมุมมองใหม่ให้พิจารณาให้เป็นทางเลือกอีกสายของใครก็ได้เท่านั้น ทุกความเป็นไปบนโลกส่งผลกระทบต่อคนเราและคนคนหนึ่งก็ได้รับบทเรียนราคาแพงจากมันจนตกตะกอนออกมาข้อคิดกำลังใจหลังจากนี้ขอมอบให้ทุกคนไปพร้อมกัน หัวข้อ ยามเจอมรสุม ชีวิตใครไม่เคยเจอมรสุมบ้างเลยมีหรือเปล่า คิดว่ามีน้อยยิ่งกว่าน้อยทีเดียว แม้คนที่ขึ้นชื่อว่ามีชีวิตโอ่อ่าราวพระเจ้า อย่างน้อยเขาอาจเคยประสบกับมรสุมสักครั้งหรือสองครั้งแน่ บอกตนเองได้เลยว่าเราไม่ใช่คนเดียวที่โชคร้าย บนโลกนี้มีเพื่อนร่วมทุกข์มากมายที่ไม่อาจเห็นหน้าได้แต่รู้ได้จากวิจารณญาณของเราหรืออาจจะดูตามสื่อต่างๆก็ได้ค้นหาในเน็ตก็มีเยอะแยะ เวลาเจอมรสุมอย่างแรกที่หลายคนทำคืออะไรรีบหาทางแก้ใช่หรือเปล่าพยายามหาวิธีให้มันผ่านไปไวๆใช่ไหม ความจริงสิ่งที่ควรทำอย่างแรกเมื่อมีปัญหาไม่ว่าทางกายหรือใจ คือ ต้องรวบรวมและตั้งสติให้มั่นไว้ก่อน เคยได้ยินคำกล่าวว่า สติมาปัญญาเกิด สติเตลิดจะเกิดปัญหากันไม่เอ่ย มันคือความจริง บางคนว่าสติมาแล้วปัญญายังไม่เห็นจะเกิดทำยังไง คิดอะไรไม่ออกก็ยังไม่ต้องเค้นสมองคิด สูดหายใจเข้าลึกๆ ให้ได้หลายๆ ครั้งก่อน จำไว้ให้ดี ทุกปัญหามีทางแก้เสมอ และแต่ละปัญหาเราอาจไม่จำเป็นต้องแก้คนเดียว ทั้งนี้สติต้องสำคัญที่สุด ถ้าทำยังไงก็หาทางแก้ไม่ได้ อีกวิธีที่คิดว่าไม่เลวคือ หลบพักตั้งหลัก ถ้ายังไม่พร้อมเผชิญหน้า เราหลบตั้งหลักได้ แต่ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีทางกลับมาแก้ปัญหาที่เกิดขึ้น และไม่ใช่การทิ้งเคราะห์ให้ใครรับแทนเด็ดขาด ถ้าเป็นอย่างนั้นสำหรับบางคนก็อาจไม่สามารถหลบลี้ไปได้ แล้วจะทำยังไง มีสติมั่นคงให้ได้ก่อนดีกว่า ทำอะไรยังไม่ได้ก็รวบรวมสติมากๆเข้าไว้ ใจเย็นๆ ค่อยๆคิด ลองเรียงลำดับสิ่งที่ควรทำออกมา อะไรเป็นสิ่งที่ควรจัดการอันดับแรก และอะไรคือสิ่งที่จัดการได้เร็วที่สุดในขณะนั้น เพื่อให้ปัญหาทุเลาลง รู้ไหมว่า ความราบรื่นและความสุขสบายไม่ได้สร้างคนเท่ากับปัญหา คิดดูว่าถ้าไม่มีอุปสรรคบ้าง เราก็จะไม่พยายามทำอะไร อยู่เรื่อยๆ เอื่อยเฉื่อยไปวันๆ รอความตายเท่านั้น แล้วจะมีค่าอะไร เราดิ้นรนให้เก่งขึ้น ก็เพื่อให้พ้นจากความทุกข์ เราแข็งแกร่งขึ้น เพราะผ่านประสบการณ์ร้ายมากมาย เราคิดอะไรรอบคอบ เฉียบคมขึ้น หลังได้รับบทเรียนจากความผิดพลาดนานับ เราเห็นความสำคัญของความสุขมากขึ้น ก็ด้วยเคยมีทุกข์ เราเห็นใจคนอื่นมากขึ้น เมื่อเข้าใจความทุกข์ที่เขาเจอ เราเห็นค่าการทำดี เพราะรู้ผลลัพธ์ทุกข์ทรมานจากการทำชั่ว มองหาข้อดีในเรื่องร้ายได้ สมองจะโล่งขึ้น กำลังใจเผชิญเรื่องร้ายก็จะมา ยามเจอมรสุม นอกจากสติที่ต้องมีให้มากๆแล้ว เรายังต้องเชื่อมั่นให้มากๆในความดีและความอดทนพยายาม ทำดีได้ดีมีจริง ขอยืนยันตรงนี้ เพราะเป็นคนหนึ่งที่ทำดีแล้วได้ดีมาตลอด แต่ผลจะเห็นช้าหรือเร็ว ก็อยู่ที่ความอดทนและความพยายามของเรา เมื่อเหตุปัจจัยพร้อม ผลก็พร้อมจะเกิดทุกเมื่อ ท่องไว้ว่าทุกปัญหามีทางแก้เสมอ เมื่อเราเข้าประตูมาหาปัญหาได้ แม้ข้างหน้าจะเป็นทางตัน ทว่าทางออกก็แค่ถอยกลับไปยังทางเข้า แล้วถ้าเดินเข้าประตูปัญหามา เกิดประตูบานนั้นมันหายไป ทางเดียวคือ ไปให้สุด มาคราวนี้ ถ้าทางเข้าก็อยู่ไกล ไกลมากๆ หรือทางเข้ามันหายไป และสุดทางก็เป็นทางตัน วิธีสุดท้ายคือ สู้ตาย การไม่ล้มเลิกจะทำอะไรดีๆ เชื่อสิว่าจะไม่มีทางสูญเปล่า ความเชื่อที่ดีทำให้คุณยังมีชีวิตต่อ บางครั้งจะมีคนรู้เท่าไม่ถึงการ หรือผู้ไม่หวังดีมาทำลายมัน หน้าที่ของเราคือ รักษาไว้ อย่าให้หายเด็ดขาด เพราะนั่นคือเครื่องต่อชีวิตคุณ จริงไหม จบหัวข้อที่1 หัวข้อตระหนักให้ดีก่อนไป ตราบยังมีชีวิต คนเราย่อมพบมรสุมเป็นธรรมดา ทว่าต้องหนักหนาแค่ไหน ถึงมีความคิดความรู้สึกไม่อยากมีชีวิตอยู่อีกต่อไป คนเหล่านั้นคงเจออะไรร้ายๆมามาก มากจนเหนื่อยชนิดไม่อยากหายใจต่อ ถาโถมประเภทไม่ให้ได้เตรียมใจ หนักหนาแบบต้องการให้ทรมานที่สุด เมื่ออยู่ก็ทุกข์ทนแสนสาหัส เมื่ออยู่ไปทุกอย่างก็ไม่เห็นจะมีทางดีขึ้น ความคิดจึงมาจบที่การปลิดชีวิตตนเอง กอดนะคนดี บ่อยครั้งเราก็ทำหลายอย่างเต็มที่แล้ว กอดนะคนเก่ง นับไม่ถ้วนที่เราพยายามแค่ไหน เพื่อจะให้ผ่านแต่ละวัน โลกนี้ตายแล้วดับสูญจริงหรือ ถ้าเป็นอย่างนั้นก็คงดีไม่น้อย แต่เกรงว่าธรรมชาติจะไม่ง่ายให้เราขนาดนั้น ธรรมชาติจะสร้างคนให้มีชีวิตมาโดยไร้เหตุผล เมื่อมีชีวิตไประยะหนึ่งแล้วไม่ชอบกับชีวิตที่ได้ เราก็ตัดปัญหาที่ความตาย ทุกอย่างก็จบเลยอย่างนั้นหรือ แล้วถ้ามันไม่ง่ายอย่างคิด จะทำยังไงกับโลกหลังความตาย ที่แย่ยิ่งกว่าตอนมีลมหายใจอยู่ซะอีก อาจมีคนให้เหตุผลว่า ก็ไม่เห็นเคยมีคนตายกลับมาบอกนี่ ไม่มีคนตายมาบอกเรา คนตายก็เคยไปบอกคนอื่นนี่ หรือบางทีก็มีคนเคยเห็นคนตายนะ ที่พูดแบบนี้ เพราะอยากให้ไตร่ตรองดีๆ ก่อนจะทำอะไรที่สำคัญมากกับชีวิตหนึ่งของตนเอง ไม่อยากให้ใครหนีทุกข์ไปเจอทุกข์ เหมือนหนีเสือปะจระเข้ จนกว่าจะแน่ใจว่าการจบชีวิตจะเป็นหนทางที่ดีที่สุดจริงๆ เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา คนคนหนึ่งเคยจิตตกอยากฆ่าตัวตาย แต่เพราะคิดอย่างนี้ถึงยังไม่กล้าทำอะไรลงไป กลัวจะหนีทุกข์แล้วเจอทุกข์ อีกเหตุผลหนึ่งที่สำคัญคือ มีคนข้างหลังให้ห่วงหา ชีวิตหมดสิ้นทุกอย่างแล้วจริงๆหรือ พ่อแม่ คนรัก ลูกหลาน สัตว์ในอุปการะ เรามีค่าสำหรับพวกเขาเสมอ ขาดเราไปพวกเขาจะเป็นยังไง เมื่อเจอมรสุมชีวิต อย่างแรกที่ต้องทำให้ได้คือ เรียกสติ กอดเขาให้แน่น เพราะเขาคือเพื่อนที่ดีที่สุดในทุกเวลาจริงๆ ปกติแล้วทุกคนรักชีวิตของตนมาก แต่ยามใดที่อยากทิ้งชีวิตอย่างง่ายดาย แสดงว่านั่นไม่ปกติ ถามตนเองดูดีๆก่อน อยากตายเพราะอะไร ถ้าอยากตายเพราะหนีทุกข์ มั่นใจแล้วหรือว่าหนีได้จริงอย่างต้องการ สู้มาขนาดนี้แล้ว แทนที่จะฆ่าตัวตายให้คนอื่นมองเราแย่ เลิกสู้จนตายไปข้างหนึ่งกับทุกปัญหา ไม่สมเกียรตินักสู้ที่ทำมาตลอดมากกว่าหรือ คนคนนี้ขอเป็นกำลังใจหนึ่งที่สนับสนุนให้สู้ต่อ และเห็นว่าทุกคนมีคุณค่าควรได้รับสิ่งดีๆ อยากให้รอจนกว่าจะถึงวันนั้น วันแสนงดงามที่รอคอย สำหรับคนที่ป่วยเป็นโรคทางจิตเวช เช่น โรคซึมเศร้า ก่อนจะทำร้ายตนเอง แน่ใจแล้วใช่ไหมว่านั่นคือความต้องการแท้จริงของเรา ไม่ใช่กลลวงจากความผิดปกติของสารเคมีในสมอง สภาวะดังกล่าวสามารถส่งผลให้ผู้ป่วยคิดลบได้ค่อนข้างน่ากลัวทีเดียว ทั้งนี้ใครเคยเป็นคนที่พยายามทำร้ายตนเองมาหลายครั้ง แต่ไม่สำเร็จสักครั้งไหม มีเรื่องของใครคนหนึ่ง เขาเองก็เคยพยายามฆ่าตัวตายมานับครั้งไม่ถ้วน จนวันหนึ่งเขาคิดได้ว่า การที่พยายามกี่ครั้งก็ไม่สำเร็จสักทีนั้น เป็นเพราะพระเจ้าไม่ต้องการให้ด่วนจากไปหรือเปล่า ถ้าคิดในแง่ดี ไม่แน่อาจเป็นเหตุผลเดียวกันที่ไม่ว่าจะทำอะไร วิธีไหน กี่หน เราก็ทำร้ายตนเองไม่สำเร็จสักที ฟ้าดินอาจต้องการให้เราอยู่ เพื่อตามหาอะไรบางอย่าง ซึ่งมีคุณค่าและเป็นคำตอบแท้จริงของชีวิต ทั้งอาจคะเนได้ว่า ฟ้าก็รักเราไม่น้อย ถึงไม่ยอมให้จากไปเร็วนัก อยู่ต่อได้ไหม ทุกอย่างอาจไม่ดีขึ้นในเร็ววัน แต่ตราบที่ยังมีวันพรุ่งนี้ ทุกอย่างย่อมเปลี่ยนแปลงได้เสมอ ทว่ามันไม่ใช่ทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงเอง ส่วนหนึ่งและเป็นส่วนสำคัญมากด้วย คือเราต้องไม่หยุดขวนขวายที่จะพาตนเองไปพบวันที่สดใส ห่วงใย คนคนหนึ่งเป็นกำลังใจให้ตรงนี้ จับมือก้าวไปข้างหน้าด้วยกันทุกคน จบหัวข้อที่2 เนื้อหาในบทความยังไม่จบแค่นี้นะคะ ถ้าใครชอบและไม่อยากพลาดพลังใจดีๆแบบนี้ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อให้สามารถติดตามช่องได้ไม่มีสะดุด และถือเป็นกำลังใจให้ไรเตอร์ชื่น เจ้าของช่องด้วยค่ะ